สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ ผลิตภัณฑ์ของ COTTO นะครับ เป็นกระเบื้องปูพื้น ผมต้องการจะใส่กระเบื้องปูพื้นบริเวณส่วนที่เป็นระเบียงนะครับ ก่อนอื่นครับให้เราเปิดหน้าเว็บไซต์ตัว BIMobject ขึ้นมา ในช่องค้นหาพิมพ์ค้นหา COTTO แล้วเลือกรูปแบบของกระเบื้องที่ต้องการนะครับ ผมขอเลือกเป็น COTTO Porcelain Tile ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปเพื่อดูรายละเอียดสินค้า กดที่ปุ่มดาวน์โหลดครับ เลือกดาวน์โหลดทั้งไฟล์ Material แล้วก็ตัวไฟล์ Revit นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเปิดโฟลเดอร์ดาวน์โหลดขึ้นมา ดับเบิลคลิกเพื่อติดตั้งตัว Material นะครับ ในที่นี้ผมเคยติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะขึ้นแจ้งเตือนว่าคุณต้องการ จะทับของเดิมไหมนะครับ ผมกด yes to all จากนั้นเปิดโปรเจกต์ของเราขึ้นมา ไปที่ไฟล์ครับ Open เลือกค้นหาไฟล์ นี่ครับ COTTO Porcelain Tile ได้แล้วกด Open จากนั้นเลือกสีที่ต้องการนะครับ ผมขอเลือกเป็นโทนสีดำแล้วกัน คลิกแล้วกด Copy to Clipboard กด Switch Window เพื่อกลับไปยังหน้าโปรเจกต์งานของเรา โอเค ผมมาที่ระดับชั้น 2 นะครับ Floor Level 2 ไปที่แถบ Modify เลือก Place from Clipboard กดโอเค กดวางลงไปก่อนครับ ตำแหน่งไหนก็ได้ จากนั้นเราก็คลิกที่แถบ Architecture เลือก Floor แล้วค้นหาผลิตภัณฑ์ของ COTTO นี่ครับ COTTO Porcelain Tile คลิกเลือก ทำการวาดขอบเขตของพื้นครับผม ใช้คำสั่งลายในการวาด เมื่อได้เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูก ดูรูป3มิติครับผม นี่นะครับ เราก็จะได้ตัวพื้น COTTO เข้ามาใช้งานแล้วครับ คราวนี้เราไปปรับระดับของพื้น ผมขอตัด section เพื่อดูระดับของพื้น ดับเบิลคลิกที่ section นี่นะครับจะเห็นว่าตอนนี้พื้นของเรามันลอยอยู่ เราก็ทำการ move พื้นลงมาครับผม ดูรูปสามมิติครั้งหนึ่ง เมื่อระดับถูกต้องเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวที่ไม่ได้ใช้งานเราก็ลบทิ้งไป คลิกแล้วกด delete ลบทิ้งไป เรียบร้อยครับสำหรับการสร้างตัวกระเบื้องปูพื้นของ COTTO นะครับ หากท่านต้องการให้เรารีวิวผลิตภัณฑ์สินค้าตัวไหน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ผลิตสินค้า และตัวผมเพื่อนำสินค้าใหม่ๆมารีวิวอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ